สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะพบผมอีกแล้วนะนาย Double X นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับนาย Double X นะฮะวันนี้นะผมได้หยิบเจ้าน้องกิ้งก่านะครับผมจะไม่เรียกเจ้าน้องตัวนี้ว่ากบโอเคใครที่เรียกน้องว่าเป็นกบนะครับขอให้เปลี่ยนใหม่นะครับน้องเป็นกิ้งก่านะอะดิสโลไปหนึ่งที จะมายืนโอ้เจ็บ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  สวัสดี enjoy ใจเย็นนะผมยังไม่ใช่ฟิเดซันมาทักทายมา เกมนี้นะผมหยิบเป็นน้องกระต่ายมานะเป็น first pick ด้วยเพราะว่าทีมนั้นไม่เลือกมาผมก็เลยต้องหยิบขึ้นมาหน่อยตีตีตีแล้วผมไม่กลัวผมไม่กลัวมาสิมาสินะฮะ โอเคเราจะต้องกลับบ้านแล้วถอยก่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน ผมไม่ได้เช็คด้วยนะว่ามันจบไหนโอเคมันน่าจะจบบนนะใช่ไหมวะเมื่อกี้ผมดูไม่ทันว่านาคอมันเอา buff อะไรนะครับ ก็ถามว่าการเล่นของเจ้าน้องกบนะครับหรือว่าคิกซิตเนี่ยมันเล่นยังไงถึงจะเก่งนะครับคือตัวนี้มันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะต้องกล้าเล่นนิดหนึ่งนะเพราะว่า skill รวบของน้องแกเนี่ยถ้ารวบได้เยอะๆเนี่ยบอกเลยว่าจะทำจังหวะ teamfight ได้โคตรดีเดี๋ยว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 เฮ้ยเทพเขาวัดกันแล้วเฮ้ยแต่เทพต้นเกมเทพแวนเราเก่งกว่าว่ะนี่ฆ่าตายครับโอ้โห first blood ดิโลมหนึ่งที อู้ใจเย็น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 ถอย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 เขามีสามมาบัตเตอร์ไฟเรายังไม่มา carry เราก็ยังเจ็บอยู่ด้วยอุ้ยเชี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 ย โอ้โดนตอดโดนตอดโดนตอด อ้าวใจเย็นนะใจเย็นนะคือเกมนี้ผมหยิบเป็น first pick นะเลย แบบเขาเรียกว่ายังไงอาจจะโดนแก้ทางนี้นิดหน่อยนะครับ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนผมจะตาย <laughs> คือต้นเกมผมโดนแอนเน็ตกดยับยับแน่เลยว่ะทรงนี้น่าจะต้องรอเอ้ยถอยมาสิโธไม่นะแวนเราโอ้บัตเตอร์ไฟเดินมาโดนแช่อีกเรียบร้อยเกม GG เลยไหมเนี่ยเฮ้ยเกมนี้สู้ไม่ได้ไหมเนี่ย เอาผมจะเอาแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงได้ตัวที่ได้เฮ้ยนะคอน warp ด้วย โอ้โห4 นาทียังไม่ถึงอะไรเลยจะตีป้อมซะแล้วรีบไปไหนพวกเองฮะ แล้วมันน่าจะเปิดมังกรแน่เลยว่ะผมไม่มี skill ล่องหนไปแล้วด้วยผมล่องหนเดินมาแล้วรีบรีบเดิน โอเคแอนเนโซนครับ เฮ้ยชิบหายอู้ใจเย็นๆนะเดี๋ยวเซียนนะ แล้วก็เดินเปิด map ครับทำหน้าที่ roam ตามปกติแต่รู้สึกว่าแอนเนตมันจะได้เปรียบตรงที่ว่ามันตอดเก่งนะครับ ผมรวบโอ้โหไม่ถึงแม่งมียอนนี่เนี่ย นี่เนี่ยเอาตายนะไม่ flick ตายนะเรียบร้อยตายครับ สวยๆระวังเดลเซียน ตายนะเอาโดนผมรวบโดนผมรวบหมดนี่โดนผมรวบหมดรวบสองสยองขวัญเรียบร้อยอะไรผมเอาหมดผมเอาหมดอุ้ยผมจะตายผมจะตายโอเคยอนฆ่าได้ครับไม่ใช่ยอนฆ่าได้อะไรล่ะ แวนฆ่าได้โอเคระวัง ulti ยอนนิดนึง ผมเสียวนาคอสเดินลงมามากเลยโอเคแต่นาคอสอยู่กลางนะครับจังหวะนี้รอดแน่นอน ป่า เมื่อกี้รวบสองแบบสวยๆงามๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับกบนะครับก็พยายามกล้าเล่นนะแต่ไม่ใช่ว่าแบบเดินเข้าไปตายมั่วๆอันนี้ไม่เอานะครับก็มันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้จังหวะในการเล่นค่อนข้างสูงนะเจ้าตัวนี้นะครับ ใจเย็นวีระ อุ๊ย ใจเย็นลูกพ่ออู้อย่าผมอยู่ในนั้นแหละผมอยู่ในนั้นแหละ แวบ เฮ้ยเอาโดนรวบแล้วนี่อ้าวตายโดน enjoy ไปเลยแล้วผมกำลังจะ enjoy โอ้โหเอ้ยมัน flick เอ้ยมันลงทุนไอ้นี่มัน player ทุ่มเทจิตใจเราเดินไปช่วยเพื่อนอีกรอบ again เปิด map แล้วเราจะ slow ให้โอ้โหมันพุ่งไปนู่นแล้ว slow ไม่ทันวะเฮ้ย ใครปล่อยบ้านใครปล่อยบ้านไว้กับรถไถรถแทรกเตอร์ไอ้ตัวนี้มันไถบ้านเก่งดีนะยังไม่4 นาทีนะครับรอกลับไปทันอยู่นะครับ ถ้า4 นาทีนะถ้าตีได้ขนาดนี้นะถ้าตอนเวลา4 นาทีนะป่านนี้แตกแล้วนะครับ <laughs> ไม่เหลือแล้วนะโดนตีแตกไปแล้ว แหวนเอ๋ยไม่ต้องแบบว่าดันทุรังขนาดนั้นก็ได้ไม่ต้องเป็นเขาเรียกว่าไงผู้เล่นดีเด่นผู้เล่นทุ่มเทจิตใจผู้เล่นทุ่มเททั้งกายและใจให้กับเกม ROV เดี๋ยวผม ล่องหน ฮึบดิสโลตายนะเรียบร้อยโดนรวบมาอุ้ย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 โอ้โหโอ้โหเอาได้ไหมเอาได้ไหมถอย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 ทำไม่ได้ถอยเพื่อนใจเย็น ถ้าสมมติว่าจังหวะมันเสียแล้วก็ถอยมาเลยนะไม่ต้องไปดันทุรังเข้าต่อนะเพราะว่ากบเนี่ยคือถ้ามันหมด skill แล้วใช่ไหม มันก็ไม่ค่อยมี skill อะไรที่จะช่วยเพื่อนได้นะนอกจาก skill 2นะครับ ulti อาจจะช่วยได้นิดนึงนะแต่รู้สึกว่า ulti นี่คือใน teamfight ใช่ไหมไอตัว skill ลงพื้นอ่ะแบบพวก AOE ลงพื้นทั้งหลายนะครับมันก็ไม่ได้กลัว skill นั้นอยู่แล้วนะมันก็ไม่ได้ล่องหนให้หายไปจาก map ทีเดียวนะ แบบมันไม่ได้ล่องหนแบบหายปุ๊บเลยมันก็จะยังเห็นเงาลางๆคนที่แบบเล่นเจอคลิกสิทธิ์บ่อยๆนึกว่าผมจะเดินเข้าพุ่มละสิไม่ไม่ไม่ผมหิวตังค์นะพอดีคือถ้าเป็นคนอื่นใช่ไหมมันก็จะปล่อย creep ให้วีล่าเดินมาเคลียร์แล้วก็จะเดินไปคุ้มกันแวร์แล้วอาจจะโดนกับดักเดลเซียนเมื่อกี้ใช่ไหมแต่ผมไม่โดนเนี่ยอุ้ย เพื่อนจะเอาเหรอเพื่อนจะเอาเหรอเพื่อนจะเอาเหรอถามจริงเฮ้ยแวนโอ้โหโอ้โหนายกล้ามากนายกล้ามากเก่งมากขอบใจนายกล้ามากรวบหมดรวบสามสยามพารากอนไปแล้วโอ้โหไม่ตายด้วยรัฐบาลเข้าไปต่อ ผมนี่ทำจังหวะให้อย่างดีเขาเรียกว่าชั้น support ชั้นเชิงหนาเตอะ มาดิยอน stun ตรง stun มีไหม slow ไปก่อนเอาไม่มี stun ไม่มี slow ไปก่อนโอเคตุยฮะจังหวะนี้รอดให้มันรู้ไป เอาล่ะเคลียร์กลางครับเปิดทาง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 ครับเรียบร้อยรถตัวติ๊กตึงจะผ่านวีบอวีบอ โอ้โหเรามีตัวตีป้อมอยู่2ตัวเฮ้ยอะไรนั่นเฮ้ย ผมทุ่มเททั้งกายและใจให้บูบเขาให้เรียบร้อยนี่แล้วผมก็ ulti ให้เพื่อนออกเอ้ยเพื่อนเราออกไม่ได้ตีป้อมก่อนตีป้อมก่อน โอเคอ้าวดิสโลเสร็จแล้วดิสโลเสร็จแล้วโอ้โหไม่ถึงว่าเฮ้ยอู้จะตายจะตายจะตายโอ้ฟิวซันจะถึงโอ้โห
Surprise, motherfucker.
มันตีกูโอ้ไม่ตายไอ้เหี้ยแค่ ไอ้เหี้ยโอ้โหเยอะไม่ฟิวซันไปแล้วผมต้องรีบหาที่อันนั้นที่ warp ก่อนที่ยอนมันจะฟิวซันมาโดนผม
2,000 years later.
อ้าวอย่าคิดอย่าคิดอย่าคิดนะนาคอสไม่ดี ให้อ้าวอ้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โหผมเป็นนักถวายกายและใจรวบเรียบร้อยเขาเรียกว่าผู้เล่นดีเด่นเขาเรียกว่าผู้เล่นทุ่มเทใจโอ้โห เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรอะไรจะมาแช่พี่โอ้โหพี่มีล้างอุ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอ็นเน็ตเพื่อนเอ็นเน็ตจะมารักเพื่อนตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วนะอ้าวไปเลยฮะบัตเตอร์ไฟเรากระโดดใส่ เฮ้ยคนกันบ้านให้เขากันบ้านไปเราไม่ต้องไปยุ่งเราบุกก็ได้นะเพื่อนเอาเดี๋ยวโอ้โหวีล่าเราแม่ง เขาเรียกว่ารักเพื่อนไม่เคยห่าง score kill นี่ไม่เคยหนีอ้าวขังเรียบร้อยฮะโดนลุมขนาดนั้นก็ตายแต่ความจริงผมว่าเพื่อนนะมันน่าจะมาเลนกลางนะน่าจะสบายกว่าเพราะว่าถ้าวีล่ากับแวนใช่ไหมมากดเลนกลางแบบนี้น่าจะได้บาเล็กแล้วนะ เพราะว่าฝั่งนู้นตายไปถึง2นะครับโอเมนถึงแม้ว่าจะไม่ตายแต่ก็กลับบ้านไม่ได้อยู่แล้วโดนเออร์รอไล่เนาะ มาเลยฮะ คือถามว่าคิกซิตนี่มันเป็นตัวที่ต้องเข้าสุดอะไรไหมเรียบร้อยนาคอสโอ้โหผมยัง พูดไม่จบเลยนาคอสตุยรีบตุยไปไหนคือเป็นตัวที่ต้องแทงรับตีนเพื่อนขนาดนั้นไหมคือไม่ต้องนะครับคือเข้ามารวบสวยๆแล้วเราก็ยืนตีอยู่ห่างๆคือสังเกตให้ว่าคิกซิตมันจะตีไกลนะครับก็พอรวบเสร็จแล้วก็เดินห่างๆนะตัวเรามันไม่ได้อึดขนาดที่ว่าแบบยืนแทงได้เหมือนพวกเทนพวกโอมาพวกนี้นะ เราก็จะได้ทำแค่แบบว่าเข้าไป flick รวบอ่ะจังหวะสวยๆก็ flick รวบโดนสัก 2-3 ตัวเพื่อนก็ดีใจแล้วนะฮะ หรือไม่ก็แบบพาเพื่อนเข้า fight โดยการเปิด ulti อะไรอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ยสมมติอย่างเงี้ยผมก็ตีไปก่อนอุ๊ยโอ้โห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 ถอยไปก่อนเพื่อน ตอนนี้น่าจะต้องรอ Dark Slayer นะครับให้ได้มี Vanguard แล้วเราค่อยเล่นเนาะ อุ๊ย ทำไรอะนาคอส นี่เขาเรียกว่าโดนรวบแบบ Delay Times อุ๊ยคือมันโซนคลองแล้วอะเราต้องโซนแล้วนะ เราต้องโซนแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเห็นมันเห็นมันเห็นฮึบ ตายนะเนี่ยเอาตายนะเฮ้ยเรียบร้อยโดนรวบมาแวนตีทีเดียวผมตีเองก็ได้ผมตีเองก็ได้ผมตีไม่ถึงว่าไม่ไงเฮ้ยเราจะจบบ้านโอเคโอเคโอเคตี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  ล่อให้ครับล่อ speed ดีล่อ speed ดีจังหวะนี้ขนาดทีมโดยกันยังไม่รู้เลยว่าล่อมัน speed <laughs> อะไรวะเนี่ย เอาล่ะเอาล่ะเพื่อนดีมีชัยไปกว่าครึ่ง offlane ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง อะไรอะไรมาอะไรผมพาเพื่อนเปิด Mission Impossible แล้วไล่หวดโอเมนเฮ้ยจะใส่โอเมนจริงๆเหรอเพื่อน ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยบัสไอ้ยาบัสอย่าโดนนะบัสอย่าโดนนะแวนมาช่วยกันเคลียร์หน่อยโอ้โหรอ Dark ครับรอ Dark ตอนนี้ ต้องรอ Dark อย่างเดียวเลย เพราะว่าถ้าเราเดินมั่วๆหัวเราจะตุยเฮ้ยบัตเตอร์ไฟได้รับบัตเตอร์ไฟหน่อย อุ้ยจุ๊บปุ๊บแช่ลงมาผมล้างกับ ผมตี slow ไปอีกนิดโอ้แล้วชีวิตจิตแจ่มใสโอ้จะตายโอ้โหโดนยอนยิงโอ้โหยอนอย่างแรง เช็ดเข้ นี่ damage โอ้โหเรียบร้อยโดนขังโอ้โหไม่น่ารอดนะครับฌาปนกิจได้เลย มาเลยฮะทรงนี้ไม่ดีแล้ว late game เราจะตุยเอาให้ได้ คือตอนนี้นะครับ ตัวเรามันเป็นตัวต้นเกมค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าคิกซินมันต้นเกมมันค่อนข้างที่จะเก่งแวนใจเย็นๆลูกเอานี้ออกไปก่อนเอาคีออกไปก่อนโอ้โหเออรอมันใส่ยับเลยเฮ้ยเฮ้ยเออรอมันโทรเมดยอมไม่ไหวใจเย็นเพื่อนบัตเตอร์ไฟมันยังเอานู้นอยู่เลย บัตเตอร์ไฟเอาอันนู้นอยู่เลยผมรวบมารวบสองสยองขวัญแล้วผมได้ shutdown แล้วผมยืนแทงให้เพื่อนโอ้โหกูตายแต่แหละแต่ย้อนตายก็ดีระวังนะคอสด้วยบุกไปเลยตีตีตี อย่าไปหวังระวัง creep ด้วยกัน creep ด้วยเพื่อน โอ้โห จังหวะนี้มันต้องจบได้แล้ว มันต้องจบได้แล้วไหม เพื่อนทำยังไงนะขอมันกันบ้านได้ไหม ลองเพื่อนเพื่อนเพื่อนต้องแบบเขาเรียกว่าไง cover creep เพื่อนโอ้โหแวนตุยไม่มีคนตีบ้านซิปหายแล้วโอ้โหบัตเตอร์ไฟอยู่ด้านในบัตเตอร์ไฟตีบ้าน ตีป้อมลูก เอา barrack ได้ก็ยังดี โอ้โห แล้ว <laughs> มันลากไปไกลถึงไปตีกันถึงไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ตีบ้านลูก ตีบ้าน creep เข้าแล้วลูก ตีบ้าน ตีบ้านบัตเตอร์ไฟตีบ้านบัตเตอร์ไฟตีบ้าน โอ้โหไม่ทันว่ะชิบหายแล้ว โอ้โหเพื่อนเพื่อนไม่ทันไม่ทัน เพื่อนจะเอาเหรอ ไม่ทันเพื่อนแล้วเพื่อนตาย <laughs> เพื่อนตายโดยไม่ได้โอเมนด้วยเย็ดใครจะเป็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออล่อมันเอา เออล่อมันเอาเออล่อมันเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาตายนะ เอาตายนะ เรียบร้อย ใส่สูตรครับ นาคอสมันไปหมดแล้ว มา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  มากลางมึงก็ไวกว่าแล้ว มากลางมึงช่วยกูเคลียร์ creep แล้วมึงก็เดินไปเนี่ย แล้วมึงก็จบแล้วเนี่ยเร็วๆเพื่อน10วิ10 11วิไอ้เหี้ยแวนเร็วๆโอ้ what the fuck โอ้เพื่อนกูชิบหายกันหมด3วิเพื่อนเร็วๆมึงตีได้มึงซอยเลย มึงซอยไปเลย ซอยไปไอ้เหี้ยเวนโอ้ยถอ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 ยเละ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 ถอยไอ้เหี้ย วิ่งซัด เดินเปิด map แล้วครับวืบ flick เข้าได้ยอนโอ้โหแม่งเอ้ยไม่น่า flick เลยกูแม่งไม่มีคนตาม บึ๊บบึ๊บอึ๊บอ่าฮะแช่ไม่โดนกูหรอกพี่มันพลิ้วไหวดังสายลมดังสายลมหินผาวิ่งมานภาลัยไม่มีใครกัน dark เลย what the fuck กูจะตายเอานะเนี่ย ใครจะกัน dark วะเฮ้ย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  เฮ้ยชุรั่วมารั่วมาไม่โดนไม่โดนโอเมนด้วยโอ้จะตาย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 เออล่อเออล่อเอาบ้านให้ได้นิดนึงเอาบ้านให้ได้นิดนึงเอาบ้านแหลกให้ได้เอ้ยเอ้ยมึงเคลียร์ creep เข้าตีเลยไอ้สัสมึงเคลียร์ creep แล้วเข้าตีเข้าตีเข้าตีเลยตีตีเลยตีเลยตีดิตีดิไอ้เหี้ยโอ้โหชนะไอ้สัสเย็ดเค มันชนะยากเย็นอะไรขนาดนี้เกมนี้กูนึกว่ามันจะชิวๆแล้วโอ้โหแม่ง late game ตึงชิบหาย ตัวฮีโร่ต้นเกมนี่เราสู้อย่างลำบากแล้วฝั่งนู้นไม่มียอนกว่าจะขึ้นบ้านได้เหนื่อยจัดๆเฮ้ย เอาละฮะคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับถ้าใครชอบเกมตึงๆอย่างนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่แจ้งเตือนในทุกๆครั้งนั่นเองนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ